พวกเรากลับมาอีกแล้วกับ Half Dead 3 ครั้งที่แล้วเนี่ย พวกเราตายกันระนาวเลยอะ โอ้โห ฉันเนี่ยโดนตัดขาแล้วก็ตัวแตกด้วยอะ พวกนายไหวกันไหมเนี่ย
เราโดนแช่แข็ง
ไหวพี่
ไหวอยู่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครกินเค้กไปอ่ะเค้กอันใหญ่สุดอ่ะ
ฉั
ไม่รู้
นกิน ฉันอร่อย
โอ้
หอยทากข้างหลังหอยทาก
หอยทากหอยทาก
อุ้ย
ตอนนี้หนูมีรองเท้าอยู่แค่สองข้าง
อุ้ยหอยทาก
สองอันเลยเหรอหอยทาก
เอ้าโยนเข้ามาทำไม
เฮ้ยทุกคนมีหอยทากอีกแล้ว
หอยทากสามตัว
หลบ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 ให้ระเบิดให้ระเบิด
โอ้โห
มุม
โอ้
เราจะไปทางไหนกันดี
ทางไหนกันดีอะ
อุ้ย
โอ้โห
ช้าง
ช้าง
ตาม
ชิบหายละ
ว่าห้องช้างเนี่ยก็
ไปฮะ
น่าจะไปได้นะ เราล็อกหลบมาห้องช้างดูไหม
เดี๋ยวพี่แจงเราเอ้ย มันตามพี่กิดไปอ่ะหนูไปกับพี่แจงดีกว่า
เออมันตามต้นไม้ว่ามันตามต้นไม้ว่าไม่เกี่ยวกับพี่แล้ว
มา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 ห้อง เดี๋ยวฉันรอห้องนี้เดี๋ยวฉันเปิดประตูแป๊บนึงพี่กิตมาห้องนี้เดี๋ยวฉันจะแบบเปิดประตูให้พี่กิตเพิ่งเข้ามาดิ
ผมกำลัง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ่ะ
พี่กิตวิ่งวนรอบนึงแล้ววิ่งเข้ามา
มันตามตะไม้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันก็ปิดปะวะปิดปะวะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดดิ
ไป
ปิดดิปิดดิ
เอา มา
เอาขังห้องดิ
ขอบคุณมากพี่ไหม
<laughs>
อุ้ยอะไรอ่ะ
นายทำลายเพื่อนได้ดีมาก
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะแปลกรอพี่ไม้ก่อนดิ
นี่ห้องอะไรอ่ะ
ห่วงเหรอ
ทุกคน พี่ไม้อุตส่าห์ล็อกหลบให้เราพี่ไม้มาเลยพี่
ยัก นี่เรา
โอ้โหพี่ไม้โคตรเท่
อันนี้มันเขาขุดดินแบบเน่าๆขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันในดินเต็มห้องเลยอ่ะ
ดินดินดิน เหยียบดินเหยียบตาย
ห้องนี้มีอะไรเปล่า
นั่นน่ะดิ
แต่ลองปาไป
เฮ้ยอาหาร
อุ้ยโหของกิน Okay.
ว้า ว
<laughs>
ทำอะไรวะนะนี่แน่ก้อนใหญ่
เฮ้ยโอ้โหขอผมกินแตงโมหน่อยครับ อร่อยอาหารออร์แกนิก
ขอกินครัวซุยหน่อยครับ
เฮ้ยห้องนี้อะไรอ่ะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮันแน่ ฮันแน่
เข้าไปได้เหรอ
เอ้ย
เออเข้าไปได้จริงด้วย
มันปลอดภัยใช่ป่ะพี่
ชั้นแรกๆ
ปลอดภัยปลอดภัยฉันไม่เป็นไรอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีห้องนี้น่าเป็นห้องดีโอ้โห
โอ้โห
นำเลย
มีโครงกระดูกด้วย
ดูแดงๆอ่ะ
เฮ้ยเจอทางออกแล้ว
ว้า
ไหนครับ
ว ทางนี้ทางนี้ทาง
มีใครรองเท้าหายเปล่าตรงกระดูกมีรองเท้าด้วยนะ
รู้สึกอยู่ครบนะดูจาก
มีรองเท้ากู
โห
ตีนแล้ว
ฉันเอารองเท้ามาใส่มือได้
โอเค
ไปแล้ว
ไหมอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ มา
เออ
เอ
โหอันนี้มัน
โอเค
๊ะ
ห้องน่ากลัวแฮะสีมันแดงเลยอ่ะ
มาห้องนี้
เหมือนห้องแรกที่เรามาเลยอ่ะคราวที่แล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ยเจอ lightsaber ว่ะห้องนี้
โอ้โห
แต่ห้องนี้ไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่โหด
ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ความโหดระดับอุ้ย
อะไรเนี่ยหินลอยได้เหรอ
หินลอยได้แล้วมันเราสามารถกระโดดข้ามอะไรได้ไหม
ได้
ลองไหมลองไหมลองไหม
เดี๋ยวฉันเองฉันเองฉันเองมา
มาช่วยกันช่วยกัน
ลองดิ
เออพี่แจ๊คว่าไงพี่
อุ้ยข้างล่างก็ได้นี่
เฮ้ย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 
ลง มันตกได้นะ
อ๋อมันตกได้เหรอ
ใช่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 
เฮ้ย
โอ๊ยโอ้โหฉันตกอ่ะ
ก็แสดงว่ายัง
ต้องหาทางขึ้นโอ้ my god
ก็แสดงว่าไปตรงนั้นได้
ใช่ใช่ใช่เราต้องหาทางอุ้ยช้าง
โอ้โห ทุกคน ทุกคนกลับหันหลังหันหลัง
ผม
ไปเลย
อยู่บนหินแล้วปลอดภัย
ผมมาอยู่นี่แล้วผมอยู่นี่แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
มันไม่ระเบิดอ่ะ
ช้างมันระเบิด
ทำไมช้างระเบิดอ่ะ
ช้างมันระเบิดได้ดิพี่
ไม่รู้
มันเป็นช้างอาถรรพ์เลยพี่
ช้างระเบิด
ช้างอาถรรพ์
มาห้องนี้มาห้องนี้
โอเคพี่
ห้องนี้
โอ๊ยพวก
โอ้
มีทาง
นายรอฉันด้วย
รูบิกส์
แจ้งมาหนูรออยู่
วิ่ง
เอาทางไหนทางไหน
ปางเลือกดิ
อืม
เราต้องรอดนะ
หนูคิดว่าเราต้องตรงไปพี่ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
โอเค
ตรงไป
ได้เลยกงนำเลยกง
โยนไว้ด้วยนะโยน โยนก่อนดิ
นิ่ง
เห็นปะ
นิ่งนิ่ง
กงบอกแล้ว
โอเคงั้น เลือกอีก
อุ้ย
เฮ้ยปู
ปูดอง
โอ้อีกไหม
ห้องก้อนหินอีกแล้วห้องต้นไม้
เราจะไปกับปูดีกว่า
ฉันว่า ห้องเนี้ยน่าจะปลอดภัยนายหลบเลเซอร์ดิโหเราเล่นเกมมาเยอะปางแค่
ห้องนี้เหรอ
เขาเรียกว่า
เรื่องหลบเลเซอร์เนี้ย
เล่นเนี่ยนั่นราวกระทบไม้เหรอ
ไม่ไหวหรอก
อุ้ย
เฮ้ย
พี่แจง
จุ๊บแจงออกมา
ออกมา
มันไม่ปลอดภัยพี่แจงมันไม่ปลอดภัย
โอ้ยฉันเกือบตายขอบคุณนะพวกนายฉันเกือบตายแล้วไหมล่ะ
ปลอดภัยไหม
หมดเลยรองเท้า
<laughs> สองคู่
หมดเลย
หนึ่งคู่
เอางี้เราไปหาปูกันดีกว่า
โยนรองเท้าใส่ปู
เอาเลยนะเราจะเล็งไอ้เจ้า
เราจะเสียรองเท้าไปเฉยๆไหม
เลือดฉันเหลือ40ฉันจะตายแล้ว
โยนไปโยนไป
ฉันว่าฉันจะต้องโยนไปอีกข้างนึง
ถอยมาถอยมา
เอ้าโอ้โหกระแทก
กลับไปเก็บรองเท้าก่อนรองเท้า
มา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 
โอเค
เอาไงดีทุกคน
โยน
นี่มันก็เป็นห้องมรณะเหมือนกันนะนี่
นะไม่มีอะไรอันนี้ปลอดภัยปามาทางนี้
พี่กิตเอาไง ไม่นะ
ฮึบตามไปตามไปตามไป
เฮ้ย ฉันเห็นทางออกแล้วว่ะ
ไหนอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ดูในแผนที่ดิ
อ๋อนั่นไงนั่นไง อ๋อนั่นไงนั่นไงแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอเลยโยนไปดิ
วิฮี
แม่ระวัง
โยนโยน
เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวา
ไปแล้ว
ระวังระวัง
เอ้ยโดด
เฮ้ยโดนแล้ว
ไปเลย
ไปด้วย
ชั้นที่3แล้วครับท่านผู้ชม
ฉันว่านะรอบเนี้ยเราน่าจะมีทางรอดแล้วล่ะเพราะว่าเรามาไกลแบบยังไม่มีใครตายเลยอะ
โอ้
แต่ว่าเราต้องหาข้าวกินซะหน่อยนะพี่
เราเก่งไง
ฉลามมันลอยหน้าลอยตาอยู่ในน้ำอะ
เรา
ลองไปล่ะ
มันเป็นของปลอมหรือเปล่า
ไปห้องนั้นไม่ได้อะคิดว่า เราควร
พี่อยากรู้ว่าฉลามมันจริงเปล่าอ่ะห้องเนี้ย
อ่ะลงดิ
น่าดิพี่แจง
เฮ้ยบางทีน้ำมันอาจจะตื้นก็ได้นะอาจจะไม่ใช่น้ำลึกก็ได้
โอ้แต่ละห้อง
เฮ้ยรองเท้าหายไปเลยนะ
ฮะ
คุณโยนเล่นทำไมรองเท้าเนี่ย
พี่ว่ามันจะเป็นน้ำจริงปะ
อ่
หรือว่าเรา
ลองดิ
า
เธอไม่เห็นห้องมันแดงๆเหรอ แดงแป๊ดขนาดนั้น
ห้องแดงมันก็ไม่เกี่ยวหรือเปล่าวะ
เฮ้ยดูที่ minimap
อ้าวตาย
ไอ้ปั๊ม
เอา
ไอ้ปั๊มมันดันแจงลงอ่ะ
ลงไปทำหรือ
ไม่ได้ดันนะ
แล้วตายคู่
เออ
พี่ต้องรอดกันนะช่วยชีวิตด้วย
ใช่พี่
แล้วก็
กูรอดไงก่อนเนี่ย
พี่กิตสู้สู้
พี่กิตสู้ๆ
ไปไงวะเนี่ย ไปมั่วเลยเนี่ยโอ้
ไปสู้สู้
โอ้แล้วพี่กิตไม่มีรองเท้าแล้วว่ะ
ผมพี่ไม้กำลังจะไป ไป
พี่ลองโดนเลเซอร์ตัด นี่มีรองเท้ามีรองเท้าสีทองอ่ะ
วิ่งหน้าตั้งครับ โอ้ชิต
พี่กิต
บายบาย
ชิดชิด
ไม่ มังกรชี
ไปครับไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วตะกี้มาแล้วผมก็เพิ่งหลุดมาจากไอ้ห้องนั้นอะห้องแดงเหมือนกัน
เอา
โอ
อันนี้เราหลบได้พี่กิตอันนี้เราหลบได้พี่เปิดพี่เปิด
้เลเซอ ร์
โหห้องแพง
อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
พี่กิตเหลือแค่10
นี่ครับ วิ่งสู้ฟัด
วิ่งสู้ฟัดว่ะ
พี่กิตไม่นะไม่
หลบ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 
วิ่งสู้ฟัด
โอ้โหพี่กิตวิ่งสู้ฟัด
ไม่สนใจแล้ววิ่งอย่างเดียว
วิ่งสู้ฟัด
วิ่ง
คุณไม่มีรองเท้ากันแล้ว
ไม่มีทั้งคู่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเย่
โอเค เป็นไงเป็นไง
โอ้โห พี่กิต
สุดยอดมากพี่
แล้วไอ้คนทำลำบากเนี่ยโดดทำไม
เป็นไง เฮ้ยห้องอาหารอยู่นี่ห้องอาหารอยู่นี่ห้องอาหารอยู่นี่ผมมากินข้าวก่อน
ลงไปเหรอ ลงไปเหรอ
ไหนอะลองแล้วนะ
ลงอย่าเพิ่งลง
เอาลงมาแล้วเหรอทำไมมาก่อนดิ
เออ อยู่ไหนเอ้า
ข้าวก่อนข้าวก่อน
มันขึ้นไม่ได้แล้วมันลงมันขึ้นไม่ได้
เอาต่อ เอาชิบหาย
ลงเอาโอ้โห
เดี๋ยว กินเผื่อกินเผื่อ
เออมันขึ้นไม่ได้
ไม่กินเผื่อมันค่อยๆลดลงอยู่ดีอะเธอ
Holy Holy
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยรอด้วยครับรอด้วย
เป็นไง เจอวิถีวิ่งสู้ฟัดเลือดเหลือ 10
ข้างล่างมีห้องอาหารไหม ไม่มีเลยวะ หรือว่ามีวะ
นี่มันชั้นที่4แล้วอะยิ่งลงมาลึกเท่าไหร่เนี่ยกับดักก็จะยิ่งโหดมากขึ้นเท่านั้นนะ
โอเค
Holy
จะจำไว้ว่าเราห้ามเข้าไปเจอกับปลาฉลามเด็ดขาด
คุณมีแย่เล่นอ่ะมีแย่ฉลามเล่น
เอ้ยห้องนี้น่าจะได้อยู่นะพี่
ห้องนี้น่าจะสะดวกสุดแล้วล่ะ
ฉันว่าไหวอะห้องเนี้ย
สะดวกเหรอวะ
อ๋อ
โอ้ไม่สะดวก
อ้าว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ได้ห้องนี้มาได้
โอ้ยโอ้ย
อาหารอาหารพี่ไม้อาหาร
ไหนไหนอะ ห้องนั้นเหรอได้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้รอแป๊บนึง รอซ้ายทำไมซ้าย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 
ฮึบ อือ
หนูไม่กินเยอะพี่หนูกินหัวปลาฉลามพอแล้วกัน โอเคพี่
โอเค
ใส่เลือดไปเต็มกินเลยครับ
กินจานนี่ไม่อยากเลียเลียจาน
เงียบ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 
มังกรเยี่ยว
ดูปลาก่อนปลาก่อนอันเนี้ย
เอาไงดี
โหมีโดนัทไส้กรอกขึ้นมาด้วย
ว้าว โอ้มันยังมีไฟกี่อันเนี่ยมังกรพ่นไฟมีปืนไฟมีปืนอีก
ได้นะ ไม่แน่ว่าห้องเนี้ยเราอาจจะไปได้ก็ได้แต่ก่อนอื่น
เราห้องนี้น่ะมันดูไม่มีอะไรอ่ะพี่แจง
เก็บรองเท้าก่อน
ไหนครับ แล้วมันมีอะไรไหม ไม่มีรองเท้าด้วยไม่มีอะไรเลย
เนี่ยโห
อุ้ยโอ้โหไม่
เกือบตาย
มีอะไร
เดี๋ยวนะห้องอะไรอ่ะโอ้โห
ไม่มีอะไร
จรวดเหรอ
ห้องนี้มันเป็นห้องอบอะมันเป็นเผาไหม้อ่ะเออมันเหมือนจรวดเลยอ่ะ
โอ้แล้วเขาก็
หนูเหลือรองเท้า
ดูดิมัน
ลมควันเราเลย
แค่ ข้างเดียว
ถ้าอยู่ในนั้นตายแน่ๆ
อันตรายนี่อันตราย หมดแล้วฮะนะหมดแล้วนะฮะรองเท้าหมดแล้วนะฮะ
ไปทางไหนดีอ่ะ
ไป แล้วทางนี้นะครับทางนั้นทางที่เรามาไงอันนี้ก็ทางกลับที่เรามาเหมือนกันโอ้โห
เราควรไปทางนี้ฮะ
ทางตรงไหน
ทางมังกรเหรอ
เราควรไปทางนี้แหละ
ไอ้ปูเลยนะ
ทางปูเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวแล้วถ้าเราไปทางปูจะไปไหนอะ
มีให้เลือกปูกับมังกรอ่ะข้างหลัง
มีปูแล้วก็ไปซ้ายล่างครับ
โอเค
เพราะตอนนี้เราอยู่มุมขวาบนของแผนที่
งั้น โอเคพี่งั้นเราไปปูแล้วเราไปทางซ้ายใช่ไหม ไป
อ่า
โอ้โห
เลย
ถ้าโดนปูมันระเบิดนะ
ไป
นั่นไง
ตามมาทุกคน
ตัวเสี่ยงตัวเสี่ยง ตัวเสี่ยงตายไปแล้ว
อย่าตามมาอย่าตามมา
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีไฟระเบิดโลกัน
ดูจากเลือดปางแล้วก็จะได้อยู่
มาเร็วๆ
ห้องน้ำแข็งห้องน้ำแข็งห้องที่เย็นอยู่พี่
โอเคเดี๋ยวฉันตามไป
ฟังเลือดเหลือหก
ปางเหลือสี่
อ้ายอ้าย
ปางเหลือสี่
ไม่นะไม่
ปังเหลือศูนย์
เอาปางตายเหรอ
ทุกคนรองเท้าปังไป ไปถอดรองเท้าเอาไว้แล้ว
ไงเฮ้ยอย่าอยู่ห้องนี้นะห้องนี้มันห้องไฟช็อต
ชิปละ
โอ้โหทุกคน
โอ้ช้าง
ตามมาช้างก็ช้างเออฉันไม่รู้แล้วฉันต้องมา
ชิปละชิป
ไม่นะอุ้ย
อ้ายหอยทาก
หอยทากหนีบ
ทำไม
อะไรวะ
ทุกคนสู้ๆ
เอา
เอาทำไม
เอาพี่ไม้
ไม่
มีรองเท้าเปล่า
ไม่มี
เอาเวรกรรม
เฮ้ย
ที่ตายกันสองคนเลยเหรอ
ไม่พี่ไม่ตาย
ฝนกรด
ฝนตก
เอออาย
พี่แจงพี่ต้อง
แจง
อ้าวจุ๊บแจงคือ
ไปพี่ คือความหวังหมู่บ้าน
หนึ่งเดียว
เฮ้ยเหลือแต่ฉันเนี่ยนะ
ใช่
พวกนายเอาอะไรมากิฟ
จุ๊บแจงเหลือแค่มีอีกไม่กี่ช่องเอง
ใช่น่าจะช่องนี้แหละน่าจะเป็นอาหาร
เออ ถ้าข้างล่างไม่ใช่เนี่ยคือไอ้สองช่องบนนะ
อาหารจุ๊บแจงจุ๊บแจงอาหารอาหารจุ๊บแจงอาหาร
ก่อนก่อน
จุ๊บแจงปั๊ม150
ก่อน
150
180ไปเลยพี่
มันกินได้แค่150
ไปพี่
เต็มละ ไปไหนวะทางนี้แล้วกัน
เออทางลง
สู้สู้สู้
พวกนายตายกันหมดเลย
พี่ช้าง
ช้าง
โอเค
ฉันไม่รู้แล้ว
โอเคจุ๊บแจง วิ่งไปเปิดเลยวิ่งไปเปิดวิ่งไปเปิด
เปิดอะไรอะเปิดอะไร
ตรงตรงไปตรงไปโอเคโอเคไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อาหารไม่
ไม่กลับมาทางนี้ฉันไม่กลับมาทางนี้ไม่เป็นไร
หันขวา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 
ขวาขวาห้องนี้เกิดยัง
โอ้โหไม่ใช่
ทำไมยังไม่เกิดอีกเหรอ
ไม่ใช่จุ๊บแจง
โดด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 
แจงต้อง เราวิ่งตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป
ไม่ใช่อีกเหรองั้นก็ต้องสายบนโอ้โหทุกแจงยาวบอกเลยนะ
ตรงไป เลี้ยวซ้าย
โดน
ตรงตรงขึ้นไปเลยเลี้ยวซ้ายเอา
แป๊บนึงดิพี่ช้างตามกลัว
ไม่นะ
ซ้ายซ้ายเออ
ซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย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 เร็วซ้ายเร็วซ้ายเร็ว
ซ้ายยาวซ้ายรัวๆซ้ายรัวๆ
กินอาหารก่อนกินอาหารก่อนกินอาหารเดิมเลย
กินเลยพี่กินเลย
กินให้หมดไปเลยกินให้หมดไปเลย
มีอะไรให้กินนะมั่ง
โอ้มีราเมง
มี มีเออมีเกี๊ยวมีเกี๊ยว
มีแตงโมเน่าอ่ะ
โอเค
กินไปกินไป
ไปทางไหนทางไหน
ทีเนี้ยจุ๊บแจงดู map ห้องขาวคือห้องปลอดภัยห้องเหลืองคือห้องกับดัก
ฉันต้องไปทางนั้นสินะ
ต้องไปขาว
ตุ๊กแกต้องตรงไปตรงไปอย่างเงี้ยยาวๆเลย
ขึ้น 031 อ่ะข้างบนเห็นปะ 031
โอ้โห
โอ้ my god
ขึ้น 0ผ่าน3ผ่าน1
ไม่พี่ก็วิ่งสู่
ขึ้นศูนย์เนี่ยเหรอ
เออขึ้นไปน่ะขึ้นไปน่ะตรงนั้นน่ะขึ้นไป
ต้องไปศูนย์เนี่ยเหรอ
อ่า
นั่นน่ะเออ
แล้วเลี้ยวซ้าย
ศูนย์ซ้าย
เดี๋ยวซ้าย ห้องซ้ายปลอดภัยไปเลย
แล้วก็ตรงไปอีกห้องนึง
ตรงไปไปห้องกับดัก
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้องนี้ต้องยอมต้อง
ผ่านไปได้ ต้องโดดหน่อยนะ
เสียเลือดนิดนึง
ระวังขาขาดนะ
เลี้ยวซ้าย
นี่อะไรอ่ะข้างนี้ข้างล่างอ่ะใช่โอ้นี่เรา
เลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
นี่ห้องนี้ใช่ไหม
เปิด map หมดเลยเหรอวะ
โอ้ my god
เปิด map หมดเลย เรา
แล้ว
เอา
เปิด map หมด
เจอห้องสุดท้ายในห้องเนี่ย
เอาแล้วมันทำไมเกิดอ่ะ
ฮะแล้วทำไมตะกิดไม่เกิดอ่ะ
นั่นน่ะสิ พี่กิต
เอา
พี่ไม้
ฮะ
พวกพี่ไปไหนกันทำไมหนูไม่เห็นใครเลย
อยู่ข้างบน เอาตะกิดไม่เกิด
เอาทำไมผมไม่เกิดอ่ะ
เอาตะกิดตายถาวรเหรอ
อยู่ห้องล่างหรือเปล่าฉันลงมาหา
เอาตะกิดตายจริง
ไม่นะ
ผมไม่เกิดผมตายเลย
เอ้า
พี่ตาย
นี่มันชั้นสุดท้ายแล้วนะพี่กีด
โอ้ no
มันอาจจะชุบไปสองคนหรือเปล่าวะแล้วมันก็สุ่มชุบมา
ไม่นะ
เอาไงเดี๋ยวพวก
เราทำให้พี่กิตตาย แต่ว่าเราจะโอ้โห
โอ้โหลูกแดง
พี่แจ๊
โอ้โห
เดี๋ยวนะ หนูคิดว่าห้องนี้อาจจะปลอดภัยนะพี่ เอ๊ะ
เฮ้ยห้องนี้ปลอดภัยปัง
ชิบหายละ
เดี๋ยว
ปลอดภัยปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัยอยู่
เฮ้ยมีแค่นี้ได้อยู่มีแค่นี้ได้อยู่
เราหลบ
โอ้ยเชี่ย
ปล่อยมา
รอด้วย ไปยังไง
โอ้โห
เจ็บตัดขาเจ็บตัดขา ฉันว่านะเราไม่น่ารอดแหละ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เราห้องนี้ไปได้
ห้องหอยทากน่าจะโอเคนะพี่
ระวังดอกไม้ด้วยระวังดอกไม้
โอ้โหโอ้โห ไม่ใช่แค่ดอกไม้โคมระยะก็น่ากลัวพี่
โอ้โห
อ้าย
ปัง
ไปไหนดีอะ
พี่มันได้อยู่พี่มันได้อยู่
เดี๋ยวข้างล่าง ไปข้างล่างสุดเลยไหม
เนี่ยทางนี้ปังได้เปล่า
มาหนูมาแล้ว
โอ้ฉันโดนเผา
โอ้โหโอ้โหช้างไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปได้ไปได้ไปได้
ช้างยังพอจุกได้นะ
ไอ้ช้างบ้า
มาพี่ไม้มาพี่ไม้มาอุ้ยอุ้ย
รีบไปรีบไปรีบไป
อุ้ย
เอาจุ๊บจุ๊บแจงจุ๊บตายคาที่เลยอะ
โดนหนีบ
เดี๋ยวนะพี่ไม้อยู่ไหนพี่ไม้รอด้วยไอ้
โอ้ โอ้
พี่ปังตายพี่ไม้เหลือพี่ไม้คนเดียว
หนูดำเลยอ่ะ
พี่ไม้สู้สู้พี่ไม้สู้สู้
เฮ้ยเจอว่ะ
เฮ้ยเจอทางออกเอาไม่เจอทางออก
โย่
โอ้ย
เอา โอ้สุดยอด
ถึงก็เต้นเลยเนี่ย
เหนื่อยเลยอะสรุปว่าวันนี้เนี่ย เราเสี่ยงชีวิตกันมาทั้งหมดพี่ไม้รอดคนเดียวทุกคน
โอ้โหวิ่งวิ่งสู้ฟัด
โอ้ที่ดูตัวดำปีเลยอ่ะ
โอ้โห โอเคค่ะเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้ง4คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเนี่ยมาเจอกันใหม่ส่วนจะเป็นเกมอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนและเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยเนาะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊าย
ใช่ครับ
บ๊ายบา
บาย
ย